สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ นี่นะคะ ง่ายแล้วก็ประหยัดริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นที่ใช้อยู่ทุกๆคลิปก็คือริบบิ้นตาละคังสีฟ้านี่นะคะ ใช้ดีมากเลยค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละ 27 เซนติเมตรนะคะ ใช้สีขาว 2 เส้นนะคะ สีเหลือง 2 เส้นค่ะ ตัดปลายริบบิ้นให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปจากตรงนี้ถึงตรงรอยที่พับก็คือ 8 เซนติเมตรครึ่งนะคะ หลังจากนั้นวางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่ 1 เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเป็นเส้นที่ 2 ค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเป็นเส้นที่ 3 จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่ 2 นะคะ เส้นริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนนะคะ ต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นที่ 4 จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มา ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ จากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดลงไปทุกมุมให้กระชับเลยนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นสีขาวค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวาค่ะ หลังจากนั้นบีบกดลงไปที่ฐานแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้นำปลายริบบิ้นกลับมาทางด้านซ้าย สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวนะคะปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะมือซ้ายช่วยดึงนะคะ ปลายริบบิ้นออกไปมือขวาช่วยดันนะคะช่วยดันกลีบของเนี่ยค่ะเนี่ย ช่วยดันตรงกลางให้มันประกบกันค่ะนี่ค่ะ ต่อมาค่ะเส้นต่อมาเส้นที่สองเส้นสีเหลือง พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นปลายริบบิ้นเราจะชี้มาทางขวาค่ะ บีบกดลงไปนะคะแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นกลับมาทางด้านซ้าย สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายเราดึงออกมาค่ะมือทางด้านซ้ายช่วยดึงปลายริบบิ้นออกมือทางด้านขวาช่วยดันให้กลีบดอกมันประกบกันค่ะนี่ค่ะ ต่อมาเส้นที่สาม พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวา บีบกดลงไปนะคะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นกลับมาค่ะแล้วสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ แล้วก็ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะนี่ค่ะ มือทางด้านซ้ายดึงปลายริบบิ้นออกมือทางด้านขวาช่วยดันให้กลีบดอก นะคะมันประกบกันค่ะนี่ค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวาบีบกดลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นกลับมาทางด้านซ้ายค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะแล้วดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ มือทางด้านซ้ายดึงปลายริบบิ้นออกไป มือทางด้านขวาช่วยดันให้กลีบดอกมันประกบกันค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีขาวเอาสีเหลืองหลบมา พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นนะคะให้ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนนี่ค่ะ เรา บีบกดลงไปที่ฐานแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนให้พับกลับลงมาสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกมานี่นะคะนี่ค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีเหลืองค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะไปทางด้านหลังของเส้นปลายริบบิ้นเราจะชี้ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ บีบกดลงไปที่ฐานเลยค่ะนี่ค่ะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นสีเหลืองกลับลงมาสอดลงไปที่ฐานใต้ล่างเส้นสีเหลืองหรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะใต้ล่างกลีบดอกสีเหลืองหรือใต้ล่างเส้นสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ปลายริบบิ้นอยู่ในนี้นะคะเนี่ยเอาออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นที่สองแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สามค่ะ เอาเส้นที่สี่หลบมานะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะนี่ค่ะพาดเฉียงขึ้นไปอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเราบีบกดลงไปที่ฐานเลยค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงใต้ล่างกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะเฉียงขึ้นไปด้านบนเราบีบกดลงไปที่ฐานแบบนี้เลยค่ะ นำปลายริบบิ้นพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่นะคะดึงออกมาค่ะนี่ค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะให้เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมเลยนะคะเนี่ยค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะคะ ค่ะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ